เราก็มาดูวันนี้เราก็จะพามาดูการอาบน้ำนะคะว่า ช่วงเวลาที่ เราไม่ได้พักในวัดนะคะ แล้วเราพักที่ทุ่งเราอาบน้ำกันแบบไหนนะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่บางท่านอาจจะไม่รู้นะคะ เราก็จะอาบน้ำสระน้ำคลองนะคะ นี่ค่ะ มองเห็นไหมคะ ตอนนี้ควานกิ่งอาบน้ำอยู่นะคะ ควานรักก็ มาอาบพร้อมกันเลยสิคะ
ห้าสิบ ใช้ไว้ก่อนครับ
นี่ค่ะ ควานกิ่ง
หมักผมก่อนนะครับ ก่อนจะอาบน้ำต้องหมักผม
อ๋อ ควานกิ่งเขาหมักผมนะคะ
ปรับร่างกายให้กลับเข้าสภาพเมื่อครับ มันเย็นบรรยากาศมันเย็นเราต้องเอาน้ำใส่ส่วนไหนส่วนหนึ่งก่อนนะครับ
เป็นการปรับสภาพร่างกายนะคะ
ครับ ไม่ใช่ว่าจะเทจ้าจ้าครับไม่ได้นะครับช็อกได้นะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นวิธีอาบน้ำของควานช้างนะคะ ว่าวิธีการอาบน้ำท้าลมหนาวนะคะ จะ
เราต้องสระหัวหรือน้ำถูกขาก่อนนะครับ
จะต้องอาบแบบไหน ต้องเอาน้ำให้โดนขาก่อนเพื่อให้ร่างกายปรับสภาพนะคะ
ให้โดนขาโดนกับหัวก่อนนะครับ โดนหัวโดนขาก่อนปรับสภาพ
สวัสดีครับ
ปรับสภาพนะครับ
<chuckles>
คุณเป็นยังไงครับจริง
ปรับสภาพไม่ได้ครับว้าว
ว้าย
โอ้เย็นนะครับ
เย็นเลยคะ ไม่มีลมแต่ว่าเย็นนะคะ
มัดก่อนนะครับ ผมไม่ ผมจะไม่สระหัวนะครับ ตอนกลางคืนเพราะว่าผมกลัวผม
เป็นหวัด
เป็นหวัดเป็นไข้นะครับ นี่นะครับ น้ำอะไรก็อาบได้นะครับ
น้ำแบบไหนก็อาบได้เนาะพวกเรา
วิถีชาวช้างนะครับผม
ขอแต่ให้มีน้ำไปพักขอให้มีน้ำ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนนะครับ สมัยเดิมนะครับ อู้ลำบากกว่านี้ครับ เดี๋ยวนี้สบายขึ้นนะครับ แต่ก่อนลำบากจริงๆนะครับผม
ใช่ค่ะ
ลำบากมากๆด้วยนะครับ
แม่แดงเข้ามาก่อนเพื่อนเลย ควานหญิงจะกล้ามาอาบคนเดียวไหมลูก ให้ควานรักมาส่งค่ะ <chuckles>
ผมมาส่งตลอดนะครับ
ให้ควานรักมาเฝ้า
แล้วก็มาตักน้ำนะครับ ตักน้ำให้เขาอาบนะครับ เป็นผมเป็นอ่า ลูกน้องนะครับ เป็นลูกน้องเขานะครับ เป็นลูกน้องภรรยานะครับผม
<chuckles>
เราต้องตักน้ำให้เขาอาบหิ้วน้ำให้เขานะครับ
อื
หลายๆอย่างนะครับผม
ม พูดให้ตัวเองดูดีนะคะ ควานรัก
<laughs>
<chuckles>
เป็นคนที่น่าสงสารนะครับ อ๋อ
ควานกิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ
เอ้ย หนาวแทนเลยค่ะ
ก่อนจริงครับเดี๋ยวผมไปอาบให้คุณก่อนนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ควานกิ่งเสร็จแล้วค่ะควานกิ่งเสร็จแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเป็นไข้นะคะเดี๋ยวเป็นไข้นะคะ
พอยัง โอ้เขาฟิตมากนะครับเวลาเขาอาบน้ำเขาฟิตมากนะครับ
<chuckles>
เออ
พี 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 สามจุดสามศูนย์ มินทูโก <chuckles> ไม่น่าจะ อันนี้หรือเปล่าดูโฆษณาหรือเปล่าคะ
หนาวหนาวครับหนาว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 
แม่แดงอ๋อควานหญิงมีบ่าวด้วยน่าอิจฉา <chuckles> ควานหญิงเป็นนายค่ะควาญรักเป็นบ่าวค่ะ <chuckles>
โอ้ผมผมยังคิดนะครับการอาบน้ำมันต้องมีวิธีนะครับ เราต้องอาบให้มัน
เขาบอกว่าเวลาอาบน้ำอาบขันแรกจะหนาวใช่ไหมควาญรัก
นี่
เราต้องปรับสภาพก่อนครับถือโน้ตถือตัว
เรานี่ความจริงเขาบอกให้ปรับสภาพก่อนนะครับปรับสภาพก่อน
มันจะหนาวแค่ขันแรกแค่นั้นแหละ
น้ำถูกตามร่างกายก่อนนะครับ ปรับสภาพให้ปรับความเย็นก่อนนะครับ ไม่งั้นอาจช็อกได้นะครับ
เช็คนะครับเช็ค
ค่ะ
อ๋อหน้ายังบางอยู่นะครับ <laughs> ป้าเกียร์อาบอีกไหมครับ
หน้ายังบางอยู่
ไม่หรอกครับ
ฮะ
อาบน้ำแล้วครับ
วันนี้โอ้ดูชุดอาบน้ำผมนะครับ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ
พี่พีพีบอกว่าโฆษณาที่มาทั้งเพลงนี่ YouTube Random มายังไงเนาะพี่พีพีกำลังดูเพลงอยู่นะคะดูโฆษณาอยู่
เดี๋ยวผมมัดก่อนนะครับ
แม่แดงนะคะแม่แดงควานกิ่งถึงสามขันไหมลูก
โอ้โหนับได้ยี่สิบขันครับผม
<chuckles> ควานกิ่งมานับได้ยี่สิบขันเลยค่ะ <chuckles>
โอ้ดื้อ
ควรรักอีกสองคู่ครับ
ดื้อเอาน้ำให้หน่อยครับความหญิง
ดูความรักนะคะ หนึ่งสองสามเทเลยค่ะ
น้ำให้หน่อย
<chuckles> กลัวหนาวนะคะเอ้ย เย็นแทนเลยค่ะ พี่พีพีฟังเพลงวนไปก่อนนะคะบางช่วงนี้ฟังเพลงอินเดียจนจะเต้นรอบภูเขาได้แล้วโอ้โห ขอบคุณมากๆค่ะ
อ้าว
เออ
หนาวครับหนาวหนาวพี่น้องหนาว
หนาวมากเลยค่ะ
อุ้ย ไม่ไหวครับไม่ไหว
อืม
เฮ้ยผู้ใดไม่เคยอาบจังสีมาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เป็นว่าโพดหรอกครับ
บอก บอกได้
ถ้าอาบช่วงหน้าร้อนนี่คือเย็นสบายเนาะอาบ
ครับ
ใต้แสงจันทร์แต่ว่าถ้าช่วงหน้าหนาวแบบนี้นี่คือหนาวมากเลยนะคะ
หน้าหนาวไม่ไหวครับหน้าหนาว เวลาอาบน้ำ เอฟ ซี ต้องถูสบู่เนาะ
อาบน้ำก็ต้องถูสบู่สิคะควาญรัก <chuckles>
<laughs> อาบน้ำต้องถูสบู่นะครับ เนี่ย ต้องถู ถูนะครับ เป็นวิถีชีวิตของชาวช้างนะครับผมเอาคนยิงรอผมก่อน
ควานกิ่งเสร็จแล้วค่ะ
คุณจะไปไหน คุณไปไหน
ควานกิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ
อ๋อต่างกันนะครับ สองคนสีผิวครับต่างกันเลยนะครับ
ไม่ คุณไป
<chuckles>
<laughs>
ควาญรัก <chuckles> ไม่ได้เปื้อนมากหรอกค่ะ
คุณ คุณกิ่ง
<chuckles>
จะไปไหน
รักรักอ๋อ นุชตกน้ำนะคะ พอแล้วดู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 เดี๋ยวตก <chuckles> หายแล้วไม่ไม่เปื้อนแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
พี่พีพีบอกอาบน้ำอย่างไวเลย ควานกิ่งอาบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะไปแต่งตัวเพื่อที่จะทานข้าว แล้วก็ควานรักอาบนะคะ เดี๋ยวควานหญิงก็จะไปทานข้าวเลย เดี๋ยวให้ควานรักมาส่งอาบ ดึกๆหน่อย
ผูกขาก่อนนะครับ
เป็นไงควานรักเย็นไหม
เย็นครับ เย็นมากนะครับ
แม่น้องหนึ่งบอกว่าเสร็จแล้วหรือเนี่ย <laughs> ควานกิ่งเสร็จแล้วค่ะ ควานกิ่งอาบเสร็จแล้ว แม่แดงบอกว่าถ้าอาบน้ำเย็นเสร็จจะอุ่นขึ้น ถ้าอาบน้ำอุ่นพอเสร็จแล้วจะหนาวมากกว่าเดิมจ้า อ๋อใช่ค่ะ พี่พีพีวันนี้ทำอะไรทานมื้อเย็นคะ วันนี้เหรอคะ วันนี้เรามีต้มต้มยำน่องไก่ ไปซื้อไก่ไก่ซีพีเนาะเอามาต้ม
ลมมาด้วยครับ
หูยลมมาแล้ว ควาญรักเย็นเลย
หนาวครับ ลมลมลมแรงครับ
<laughs> อืม
หนาวมากนะครับ ไม่ไหวไม่ไหวครับ
ไม่ไหวก็รีบอาบสิคะ ก็รู้ว่าหนาวก็รีบอาบ เออ
หนาวครับหนาว
อืม ควานรักนี่อาบน้ำเยอะมากเลยค่ะ
ผมเป็นคนอาบน้ำเยอะตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ น้ำถังหนึ่งนี่ไม่พอผม
ระวังผ้าหลุดเด้อ
ระวัง
พี่สมบัติสวัสดีครอบครัวพี่ขุนเงิน อาบน้ำมองหน้ามองหลังด้วยนะ เดี๋ยวมีเพื่อนๆที่ไม่ได้รับเชิญมาอาบด้วยนะ
โอ้ย
ค่ะ
อย่าพูดสิครับอย่าพูดสิ
<laughs> แม่แดงบอกว่า ควานรักท่องไว้ว่าร้อนร้อนจ้าจะได้ไม่หนาว <laughs>
ใส่สโลงอาบน้ำนะครับ เป็นยังไงเนี่ยไม่รู้นะครับวันนี้นะครับ
ก็เวลาที่ควานหญิงนุ่งผ้าสิ้นก็เหมือนกันแหละควานรักนุ่งผ้าถุงอาบเหมือนกับควานรักนุ่งสลงนี่แหละค่ะ พี่พีพีเราน่าจะทำ mission กันเล่นๆนะคะ แบบถามตอบ เอฟ ซี ท่านไหนตอบถูกเยอะสุด ได้สิทธิ์กำหนดเมนูของควาน ก็ก็ดีเนาะกำหนดเมนูเมนูแบบไหนคะเมนูอาหารใช่ไหมคะหรือยังไง
ควานหญิง
ค่ะ
ผมว่าควานหญิงขึ้นไปรอผมข้างบนดีกว่า
ควาญรักเสร็จแล้วใช่ไหม
ผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมขึ้นไปควานหญิงไป
อ๋อ
อ่า ตอนควานวัดกำลังหา
กับข้าวเดี๋ยวไปช่วยเขาหากับข้าว
กับข้าว
แม่แดงบอก กระโดดเลยจ้ารอบเดียวจบพี่พีพีใช่ใช่เมนูอาหารค่ะอ๋อ
ใช่ครับ ปกติ ถ้าถ้าหนาวมากๆนี่กระโดดจริงๆนะครับ
พี่ขุนอยู่ไหน ไม่เห็นสุดหล่อขุนเงินเลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ อันนี้เป็นคลิป
บอกเอฟ ซี หน่อยจะสั่นหน่อยนะครับผม
ภาพจะสั่นหน่อยนะคะ เวลาเราเดิน อันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ ของเย็นนี้เราถ่ายคลิปน้องขุนไปแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูอีกนะคะ นี่ค่ะ พี่ขุนนอนอยู่ตรงนี้นะคะ พวกเราก็จะนอนอยู่ตรงนี้ ควานหญิงกับควานรักจะกางเต็นท์นอนตรงนี้นะคะ ส่วนข้างบนนี้นะคะ ข้างบนนี้เป็นเถียง เถียงนาเป็นของควานวัดนะคะ นอนอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะจัดกับข้าวกันเลย พี่พีพีขอบคุณเจ้าของทุ่งนาขุดสาให้ตักน้ำใช้ได้ง่ายค่ะ ก็เรามาทุกปีเราก็จะรู้นะคะ ว่าเราเคยพักตรงไหนแล้วก็มีสระน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดเตรียมกับข้าว พี่สมบัติต้มเป็ดปลาไหลไม่เอาเด้อขออนุญาต <laughs>
ลงเลยเนาะ
เคยมีเจ้าของที่นาเขาออกมาดูไหมคะ เราก็เคยมีนะคะ
อ๋อ
ที่บางทีเราไปพัก บางทีเรามันค่ำแล้วเราหาที่พักไม่ได้นะคะ เราไปบางครั้งบางครั้ง บางทีเขาก็ไม่ให้เราพักเหมือนกันนะคะ เคยมีเหมือนกัน เขาออกมาแล้วเขาแบบว่าเขาเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรเขาก็กลัวแบบเราไปบุกรุก
ขโมย
ที่เขาขโมยปลาเขาเขาก็
จะจะพี
เขาก็มีว่าเหมือนกันนะคะว่าไม่ไม่ได้ขออนุญาตก็มี
วันนี้ครับข้าวหนูอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ในถุงโอ้ควานรักขึ้นไปอยู่ฝั่งนู้นไหมควานรัก ฝั่งควานรักไหมโอ้ควานหญิงล็อกประตูแล้ว
ล็อกล็อกยังครับ
ล็อกแล้วค่ะอยู่ฝั่งควานรักอยู่หลังบอกควานรักนะคะ
กุญแจอยู่ไหนครับ
กุญแจอยู่ในกระเป๋าควานหญิงช่องใหญ่ค่ะควานรักอาบน้ำยังไงไม่เอาผ้าขนหนูไปคะ
ผมลืมครับ
เป็นประจำค่ะควานรักไม่ค่อยไม่เป็นคนไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะควานรัก
ตรงไหนครับช่องใหญ่ช่องใหญ่ตรงไหนนี่บอก
ค่ะเห็นไหมกุญแจควานรักอยู่ในนั้นเนี่ยเอาไปเปิดแล้วก็เอาถุงลงมาเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ต้มไก่กับลาบหมูนะคะ พี่สม เดี๋ยวนะคะ แม่แดงผัดเผ็ดกบก็อร่อยนะลูก บางทีเราก็ บางทีเราไปซื้อกับข้าวคือถ้ามีอะไรเราก็ทานอันนั้นนะคะ บางครั้งไปก็เหลือแต่เนื้อหมู บางครั้งก็เหลือแต่ไก่ หรือว่าไม่มีก็ไม่มีกับข้าวบางบ้านนะคะ เขา เขาจะมีรถ รถมาขายของอาหารสด ถ้าไม่มีกับข้าวเราก็จะกินปลากระป๋องนะคะ ก็ส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะคะ คือมีอะไรก็ทานนั้นนะคะ ไม่เหมือนอยู่บ้าน อยู่บ้านเรากำหนดได้นะคะ แม่น้องหนึ่งมีคนใจร้ายด้วยเหรอ ก็เขาไม่ได้ใจร้ายอะค่ะ เขาก็แค่
บอกให้ไปพักที่อื่น
บอกให้ไปพักที่อื่นเขาก็หวงของเขาค่ะ เป็นธรรมดานะคะ พี่สมบัติทำไมพ่อควานไม่หาขุดปูนามาป่น <laughs> มาแกงใส่ผักชีลาวแน่คือสิแซ่บอาหารพื้นบ้านเฮา ก็ถ้าเรามีเวลาปกติเราพักแล้วเราก็ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ
ไม่ค่อยมีเวลาหรอกครับ
แต่ถ้าอยู่บ้านนี่ก็คือสามารถหาได้ทำกินได้ ถ้าออกมานี่ก็เป็นบางครั้งนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นควานกิ่งนะคะ ที่เขาจะไปหา ควานกิ่งนี้จะหาอาหารเก่งนะคะ ควานรักกำลังแต่งตัวนะคะ ทานข้าวกันเลยค่ะ พี่ เอฟ ซี ได้อะไรทานข้าวกันบ้างคะวันนี้
ครับ จับจับ
นี่
มาเด้อครับทานข้าวเด้อ
ควานรักบอกว่ามากินข้าวด้วยกันนะครับ
ก่อนวัดครับ
ควานวัดค่ะ <laughs> พีพีพีแกงอ่อมไก่เหนียวผัดกะเพราปลากระป๋องป่นปลาแห้งจิ้มข้าวเหนียว
<laughs>
อ๋อค่ะ พี่พัด ถ้ากินข้าวรวมๆกันหลายคนแล้วก็กินกลางทุ่งนาคงจะเจริญอาหารเนาะ
มา
ใช่ค่ะ อืม กินกัน
ข้าวเหนียวก็มีนะครับ
เขามีข้าวเหนียวด้วยนะคะ ก็มีข้าวสวยด้วย พี่พัดวันนี้กินกับต้มโควิดค่ะ <laughs> พี่พัดสู้ๆนะคะ อะไรที่เดี๋ยวเราก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ เพราะว่าโควิดก็ติดกันไวเหมือนกันนะคะ ต้องดูแลสุขภาพ
นี่นะต้องกินร้อนๆแบบนี้นะครับ
ต้องกินร้อนๆ ช้อนกลาง แล้วก็พยายามอย่า ถ้าออกไปไหนก็พยายามอย่าไปสัมผัสที่เป็นของสาธารณะ พี่สุภาพันธ์หรือเปล่าคะ วันนี้พักที่ไหนคะ วันนี้พวกเราพักกลางทุ่งนาค่ะ
นะ
มีเถียงนาด้วยค่ะ มีเถียงนา น้องขุนก็อยู่ตรงนี้ ควานรักกับควานหญิงก็จะนอนตรงที่เรากินข้าวค่ะ แม่แดงแถวท่าตูมกบนาเยอะไหมจ๊ะลูกแม่ดูคลิปบางช่องมาจ้ะ กบนานี่ก็มีทุกที่เนาะ
เยอะเยอะบ้านควานจริงนี่เยอะครับ
อยู่ อยู่อยู่ชุมพลก็มีค่ะ
เอาเขาตอนมากินนั่น
อยู่อำเภอชุมพลพวกเราอยู่อำเภอชุมพลท่าตูมก็มี
นี่ นี่ของเพิ่ง
ถ้าเรามีโอกาสเราก็คงจะได้มาขุดให้ เอฟ ซี ดูเนาะรัก เวลาที่เรากลับบ้านเนาะ
ครับ
หาปลามูลนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเรากลับบ้านเราจะถ่ายวิถีชาวบ้านให้พี่
อยากให้
เอฟ ซี ได้ดู
ครับอยู่บ้านความจริงเขาจะเลี้ยงปลาด้วยครับ
ใช่ค่ะ
เลี้ยงปลาแล้วก็มี ทำเลที่หาปลานะครับ
ค่ะ
มีปลาเยอะปลาชุมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีโอกาสกลับบ้านเราจะไปถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ได้ดู เพราะบางท่านอยู่ในกรุงเทพในเมือง ไม่ได้มาใช้ชีวิตในบ้านบางท่านก็อยู่ต่างประเทศ
ครับ ทอดแหใส่ตาข่าย ก็ได้กินแล้วครับ
ค่ะ พี่สมบัติเฮ้ยอิจฉาคนไทย เด้กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลย
ครับ
อ๋อค่ะ พี่สมคิดมาทำอะไรเหรอ พอดีพวกเราออกมาทัวร์ต่างจังหวัดค่ะ ก็เราก็จะพักตามทุ่งนาค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะทานข้าวกันก่อนเนาะควาญรัก
ครับ
นี่ค่ะ พี่พีพีผักมีผักเยอะแบบนี้ปลาร้าสับกระปุกเดียวกับไข่ต้มก็เอาอยู่แล้ว
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราก็ทานไข่ต้มไม่ได้นะคะ มาแบบนี้เขาห้ามทานค่ะ เรียกชื่อเล่นก็เด้อก็ ก็ได้เด้อชื่อเล่นหญิง อ๋อค่ะ ค่ะ ถ้าพี่พิมพ์ชื่อเล่นมาเราก็จะเรียกชื่อชื่อเล่นนะคะ พี่หญิง เพราะว่าถ้าถ้ามีชื่อเล่นเราก็จะบอกนะคะ ทานอาหารให้อร่อยนะคะ พี่ชลิดาค่ะ
ครับ
แม่แดงควานวัดอาบน้ำยังคะลูก
อาบแล้วครับอาบก่อนเพื่อนเลยครับ
ควานวัดนี่อาบก่อนเพื่อนเลยค่ะ
อาบบนรถครับ
อาบบนรถ
เพราะว่าผมล้างรถด้วยเพราะพื้นรถ คุณเงินเขาเยี่ยวใส่ครับ
อืม ค่ะ พอดีเราก็มีถังใส่น้ำมาด้วยนะคะ
ครับเอา น้ำมาแต่ในบ้านครับมีถังน้ำด้วยครับ พอดีพื้นรถมันสกปรกก็เลยล้างพื้นรถด้วยเอาไปรถด้วยครับ
ค่ะ ควาน เราไปหาเสื้อผ้ามาใส่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ สำหรับคลิปนี้ น้ำมีปิงบอ พี่หญิงถามไม่มีเนาะขวัญรัก
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
คนหญิงเซ็นไว้เลยไหมวันนี้
ไม่ค่ะ ควานหญิงจะอาบน้ำ
<laughs>
ไม่อาบจะนอนยังไงคะควานรัก นี่ควานรักอาบแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะทานข้าวกันเลยค่ะ
ข้าวมาด้วย
ครับผม
ตอนนั้นก็
อ่ะ อาการหนัก
สวัสดีครับ
<chuckles> ทีมงานเราก็จะมีหลายภาษานะคะ <chuckles>
<laughs> ภาษาส่วนตัวก่อนวันครับ
อาหารต้องห้ามระหว่างทัวร์มีอะไรบ้างคะ
โอ้ย
ไฟไฟ
มี มี
นะครับ
ไข่นะครับเป็ด
ไข่
พึ่งแตนต่อ
เกี่ยวกับ สายสัตว์เลื้อยคลานนะครับพวกงูพวกอะไรนะครับ
มดแดง
แล้วก็
ค่ะ
ผึ้งนะครับผึ้งแตนต่อนะครับตระกูลตระกูลของของผึ้ง
ต่อแตน
มดแดง
นี่เนาะที่มีปีกบินนี่ที่ตอนเจ็บๆนี่ไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็ อีกหลายอย่างนะครับ อีกหลายอย่าง ที่เรา บกเนาะบกก็กินไม่ได้นะครับ
ค่ะ
หอยนะครับ
หอย บางท่านเขาก็ถือเนาะ
ก็ถือนะครับบางท่านก็
ไม่ถือ
ไม่ถือ
คือยุคสมัยนะครับ
ยุคสมัยใหม่
ยุคสมัยมันเข้ามาใหม่นะครับก็ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ
แต่ความรักนี่ก็ถือถืออยู่นะครับถือหลายอย่างอยู่นะครับ
พี่หญิงบอกว่าคิดถึงพี่ขุนเงินเด้อ กินข้าวแซ่บๆเด้อทุกคนขอบคุณค่ะ พี่พี่พีบอกว่าควานหญิงทานข้าวก่อนไหมคะ เดี๋ยวจะดึกไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
พี่พัดถามว่าตอนเช้ากินกาแฟกันไหมคะ
<coughs> กินครับ
กินค่ะ
กินครับพี่กิน
โอวัลตินด้วยครับ
นะครับ
มีทั้งกาแฟทั้งโอวัลตินค่ะ ตอนเช้าเราก็
ขนมปัง
ตื่นมาชงเนาะ
ขนมปังด้วยครับ
ขนมปังด้วยค่ะ
ครับขนม
แม่ แม่น้องหนึ่งว่าไข่มดแดงกินได้ไหมคะ
กินไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
กินไม่ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะก็จะทานข้าวกันก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปและให้กำลังใจค่ะ สิ่งที่ต้องห้ามก็รอไปกินบ้านเราเอาเนาะแม่แดงบอกค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับผม
<chuckles> เราเอาไปกินบ้าน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ